แนะนำวิธีการปล่อยว่าวจุฬาสามส่วนนะครับ อันนี้เห็นน้องๆหนูๆหลายๆคนปล่อยไม่เป็นนะครับ จุฬาสามส่วนเนี่ยบอกก่อนนะครับว่า หันหัวไปทางไหนมันพุ่งไปทางนั้นนะครับ วิธีการปล่อยของเรานะครับ ก็ บิดคันสนูไว้นะครับ แล้วก็ให้ขาของว่าวนะครับ ตั้งกับพื้นนะครับ อย่าโยนมันเด็ดขาดนะ การปล่อยเนี่ยก็คือให้มันขนานแล้วก็ให้หัวนะมันตั้ง อย่าโยนเด็ดขาดนะครับ ย้ำนะว่าอย่าโยนเด็ดขาด ให้มันขึ้นตามแรงคนที่ดึงนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ โอเค รอดูนะครับ ให้มันขึ้นไปลักษณะนี้นะครับ บางคนน่ะบอกเลยนะว่าไม่รู้นะครับ แล้วก็ทำการโยนนะครับ ไอ้พวกจุฬาสามส่วนเนี่ยผมบอกเลยนะว่ามันหันหัวไปทางไหน มันจะพุ่งไปทางนั้นนะครับ เคยเห็นไหมว่าบางตัวที่ทำไมมันขึ้นไปแบบเอียงๆน่ะ บางทีน่ะ บางทีเราโยนมันน่ะ นึกภาพออกวะพอโยนปั๊บน่ะ มันหันหัวไปทางไหนมันไปทางนั้นเลยนะครับว่าวจุฬาสามส่วนเนี่ยมันจะปล่อยยากกว่าว่าวแบบอื่นๆหน่อยนะครับ